สวัสดีครับสมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะนำทุกท่านมาชม ผลสำเร็จของการเสียบยอดนะครับสะเดาพันธุ์ดีซึ่งเป็น พันธุ์ขาวผ่องนะครับทวาย ต้นตอเป็นสะเดาพื้นเมืองนะครับ เคยเสียบแล้วมันหัก เสียบแบบอย่างนี้มันหักครับเสียบแบบเสียบริมมันหัก เพราะว่ามันเจอลมนะครับ ก็คือสูงขึ้นไป อันนี้ก็สูงขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีเสียบแบบ เสียบข้างนะครับ อันนี้ก็ได้ผลนะครับ แล้วก็เสียบ เปลือกนะครับ ก็คือนี่ครับ เดี๋ยว มาดูฝั่งนี้จะชัดเจนกว่า อันนี้ผมใช้วิธีเสียบข้างเห็นไหมครับ ก็คือแกะเปลือกออกมาแล้วก็เสียบเข้าไป อันนี้ก็ได้ผลนะครับ อันนี้เสียบเปลือกนะครับ นี่ครับ กำลังจะแกะพลาสติก นี่ครับ เห็นชัดเจนไหมครับ ตรงนี้ เนื้อเยื่อเขาประสานกันแล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับ เนื้อเยื่อประสานกันละ ส่วนตัวนี้เป็นตัวหุ้มเฉยๆครับ พันหุ้ม อันนี้ก็น่าจะเป็นเสียบริมนะครับ อันนี้ก็ได้ผล ด้านล่างก็ได้ผลครับ เป็นวิธีการเสียบเปลือกนะครับ แกะเปลือกออกมาแล้วก็เสียบ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูวันหลังนะครับ กิ่งนี้เป็นกิ่งที่ผมเสียบริมนะครับ อันนี้โตแล้ว ทำก่อนเพื่อน แผลจะอยู่บริเวณนี้ นี่ครับ แผลอยู่นี่ นี่ชัดเจนครับ ชัดเจนมากเนี่ย รอยแผล ก็คือ เขาเป็นลักษณะนี้เราแกะเปลือกออกแล้วก็เสียบ เอายอดพันยีเสียบเข้าไป แล้วก็พัน รอบอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ทิ้งไว้ครับ ทิ้งไว้เลย ถึงเวลาก็มาแกะออก นี่ก็เหมือนกัน ถ้าแบบนี้ลมพัดจะไม่เป็นไรครับ เราต้องเอายอดสั้นๆนะผม พอรู้วิธีแล้ว พอยอดยาวแล้วมันยาวไปแล้วโดนลมพัด นะครับ เดี๋ยวจะเสียบให้ดูวันหลังนะครับ วันนี้ดูผลสำเร็จไปก่อน ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ